ก็รูปร่างและลักษณะของมันเนี่ยมันจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้ โอ้ลมนี่พัดแรงมากๆเลย ค่อนข้างที่อันตรายครับ พายุเนี่ยมาแรงมากเลย เออ เฮ้ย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 
เอาไงวะ ลงข้างล่างก่อนป่ะ
มันโยกอ่ะโห
ลงข้างล่างก่อนดีกว่า
เจ็บหนักอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  ได้อยู่ หลบฝนหน่อย
การอยู่ไหนไม่ถึงปลอดภัยดีวะเนี่ย ต้นไม้เพียบหมดเลย
ที่เราเนี่ยกลางไฟชิดลำบากพวกเราเนี่ยต้องอยู่ในสภาพแบบนี้นะแล้วก็ฟ้าร้องตลอดเลยนะครับพี่พี่ พี่หนุ่มเนี่ยบอกว่าเหมือนว่าจะไม่สบายเป็นไข้นะครับผมเราเนี่ยจะมาทำเตานะครับ
ดีเลย
ดีดินอนวันนี้เรารับมาแล้วนะ
พอดีเลย
ไม้ใหญ่ไหมเปล่า
ไม้ใหญ่
แข็งแข็ง
สวัสดีครับผมสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับวันนี้เจอกับผมน้องเชนจากช่องลองดูโอเคนะครับผมพี่ๆคนไหนที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาพี่เนี่ยไปยังบ้านต้นไม้ของน้องแจ็คนะซึ่งผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมผมมากับพี่หนุ่มนะฮะซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยนำหน้าผมไปข้างหน้านู้นเลยแต่ผมก็จะเดินตามหลังนะฮะ อ่ะพี่เราเดินทางเข้าไปดีกว่านะพี่แล้วก็วันนี้เนี่ยสภาพอากาศ ฟ้าสว่างอยู่นะครับแต่ดูเหมือนว่า จะครึ้มๆมาจากทางนู้นฮะถ้าตกนี่น่าจะตกหนักมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะ เอาปะตามพี่หนุ่มไปดีกว่าพี่หนุ่มเดินไวมากเลย ครับผมก็ได้มาเจอกับยางไม้ชนิดหนึ่งนะก็ผมเนี่ยได้เดินมาเจอกับ ยางไม้เช่นเคยนะครับนี่ครับอันนี้เป็นยางไม้ใหม่นะครับผมก็จะมีรูปร่างลักษณะเป็นเงาแบบนี้นะฮะค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับพี่ กลิ่นต่างจากครั้งก่อนที่ผมเห็นนะคล้ายๆแบบพลาสติกนะแต่ว่า มันจะเงาๆหน่อยนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่า ตอนนี้นะครับฝนตกหนักมากๆเลยนะครับผมกับ โอ้ก็ต้องระวังอ่าต้นไม้เนี่ยล้มทับเราเอ้ย กิ่งไม้ตกอะพี่ ต้นไม้เนี่ยล้มทับเรานะครับเพราะว่ามากับฝนแล้วก็ เอ่อตอนนี้ ต้นไม้เนี่ยยกไปมาครับค่อนข้างที่อันตรายมากๆเลยใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่ครับผมใช่
โอ้ ผมว่าเดี๋ยวเราเดินทางให้ไปที่ห้างของน้องแจ็คให้เร็วไวดีกว่าพี่
ครับผม
โอ้
ระวังนะครับว่าฝน จะลงไปไหน
โหลมนี่พัดแรงมากๆเลย ค่อนข้างที่อันตรายครับ ไป ก็พายุเนี่ยมาแรงมากเลย ไป เดี๋ยวปีนขึ้นไปดีกว่า เป็นไงพี่ โยกใช่ไหม โอ้ดูดิ คือห้างของน้องแจ้งเนี่ยมันโยกนะฮะ เออ ทำไมอะพี่
โอ้ยโยกโยกตามห้างไม่โยกว่ะ
โอ้ยเฮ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 ้ย
เอาไงวะ ลงข้างล่างก่อนป่ะ
มันโยกอ่ะโอ้
ลงข้างล่างก่อนดีกว่าไหม ไปกลางไปข้างล่างดีกว่าไป
ไป
ไป
ก็ ไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับเพราะว่า ลมมันพัดแรงมากๆเลย
นั่งโยกข้างหลังเลย
เปียกหมดเลย
ลงลงดีกว่านะ
ลงใช่ไหม
ไม่กล้ามา
กลัวใช่ไหม
หัวนี่
ตอนนี้มันโยกนะฮะ ดูดิ โอ้โห ระวังนะพี่ มันพัดแรงมาก
มันลงไปนู้นข้างๆนี่คือเราน่าเจ็บหนักอะ
คือมันยกไปมาทำให้เราเนี่ยระแวงไปหมดเลยนะกลัวแบบต้นไม้เนี่ยจะหักลงมาแล้วก็ทำให้คือเนี่ย หักตกลงมานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะมันมันจะหักไหมพี่ มันจะหักไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเปล่า
ได้อยู่ โอ้โห ลมแรงมาก เฮ้ย
ตัว
กิ่งไม้
วิ่งเกือบเลยอ่ะโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า หาที่หลบดีกว่า
เดี๋ยวอยู่ใต้ต้นไม้เอาเอาอยู่
หลบฝนหน่อย กลางยังไงพี่
ไม่รู้เหมือนกันก็
ลมแรงมาก พี่จะกางท่าไหนเนี่ย
ไม่รู้กลางแบบนี้แบบนี้ก่อนก็ได้ กระเป๋าพี่เวลาเรากระเป๋าพี่เปียกน้ำได้
ผมเปลี่ยนไม่ได้ดิ
การอยู่ไหนไม่ถึงปลอดภัยดีวะเนี่ย ต้นไม้เพียบหมดเลย ต้องมาถ่ายนี่นะ ต้องมาถ่ายนี่นะพี่ออกไปเอา โอ้โหโทรศัพท์อาจารย์นี่เปียกหมดแล้วนี่
เปียกนั่นแหละอันตรายนะ
อืม
เสี่ยงด้วย ครับเราเนี่ยกางไฟไม่ทันนะครับผม
ครับผม
ก็เลยต้องคุมแบบนี้แหละครับผม ก็เมื่อกี้เนี่ยลมพัดค่อนข้างที่จะหนักมากๆทำให้เราเนี่ยกางไฟชิดลำบากนะมันปลิวไป
ใช่ ครับผม
สะบัดซ้ายสะบัดขวานะครับผมทำให้พวกเราเนี่ยต้องอยู่ในสภาพแบบนี้นะฮะแล้วก็ฟ้าร้องตลอดเลยนะพี่ๆซึ่งโทรศัพท์ผมเนี่ยผมถ่ายไม่ได้นะครับผมต้องอยู่ที่ร่มๆหรือว่าที่ที่ไม่ได้ไม่โดนฝนนะฮะหรือฝนละอองก็ไม่ได้เลยนะครับผม ก็เลยแบบต้องมาเปิดคลิปแบบนี้แหละครับ
ใช่ครับผม
อ่า ลำบากจริงๆเลย โหแล้วก็แบบ วันนี้เนี่ยแปลกนะมาก็มาไวๆมาพร้อมกับลม
ใช่
ค่อนข้างที่จะหนักนะ
แรกๆแดดยังร้อนอยู่เลยนะครับเรามาแรกๆพอมาถึงที่เราจะขึ้นเขาปุ๊บโอ้โหสาดมา
เออ
ก็ทั้งตัวเลยใช่
ตัดมาอย่างแรง โอ้ย โอเคเดี๋ยวเราขอหลบฝนแบบนี้กันก่อนนะครับ โอ้โหแล้วก็ยังตกหนักอยู่เลยนะพี่นะ
ใช่
กระเป๋าพี่เนี่ยก็ยังดีนะที่มันกันฝนเนี่ยกระเป๋าผมไม่กันเลย
ไม่กันเลยเขาบอกไม่กันแน่นอน
อ่า <laughs> กระเป๋าผมไม่กันนะครับผมแถมโทรศัพท์ก็ไม่กันด้วยสรุปกันอะไรไม่ได้สักอย่างเลย โอ้โห กลางได้
ทางยาก เดี๋ยวนะจ๊ะ
ตกได้ไงวันนี้ เราเนี่ยได้กางไฟชิดด้านบนของใบจักนะครับผมก็ไม่ใช่ใบจักหรือใบกระเพาะนะครับ ก็น่าจะกันเปียกได้นะครับผมเพียงแต่ว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะที่จะระแวงนะครับว่าในวันนี้เนี่ย ลมพัดหรือว่าพายุเนี่ยจะเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามาด้วยฝนอย่างเดียวไม่เป็นไรครับผมแต่ถ้ามากับลมนี่ต้นไม้ทั้งสี่ต้นของบ้านต้นไม้ของน้องแจ็คเนี่ยมันจะโยกไปมานะครับทำให้พวกเราสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะระแวงมากๆเลยกลัวแบบคานเนี่ยมันจะหลุดออกจาก เสาหรือว่าต้นไม้นะครับผม อ่ะก็ฟ้าเนี่ยมืดครึ้มมากๆเลยและอีกอย่างเนี่ยนะเตาเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่ครับผมโดนฝนโดนอะไร
เอ่อโดนทั้งไฟโดนทั้งฝนนะฮะมันก็เลยหักร่วงลงไปหมดแล้วนะครับ
พัง
นะและในวันนี้นี่เราค่อนข้างที่จะเอ่อเย็นสบายเลย เปี <laughs> ยกชื้นนะครับผม
ครับ
อ่าแล้วก็
ว่า
ฟ้า ก็ผ่าลงมาเมื่อกี้เนี่ยด้านนู้นเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะอันตรายมาก พี่ได้ยินเสียงไหมว่าต้นไม้หักล้มลงมา
ได้ยินได้ยินฝั่งนู้นแล้วโอ้ม
คุ้มเลย โอ้โห อันตรายมากเลยนะ
คือในหุบอะน่ากลัว
อือหือ
บนยอดเขาไม่เท่าไหร่
ครับ
ในหุบเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจริง
เวลาต้นไม้หักโค่นลงมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าต้นไหนจะจะหักลงมาใช่ป่ะ
ๆใช่ใช่ครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยก็ขอผูกเปลแล้วก็เอ่อจะต้องทำให้ร่างกายนี้อบอุ่นสักหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าเปียกชื้นกันทั้งหมดเลยไม่ว่ากางเกงเอ่อเสื้อหมวกกางเกงในเฮ้ย
ครับผม หมดเลยเปรียบไปถึงเปรียบไปถึงดีอิสอะไข่เลยนะครับตอนนี้
<laughs> ดีอิสคาย ผมกับพี่หนุ่มเนี่ยก็ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ทำให้พวกเราสองคนเนี่ยเปียกไปเลยทั้งตัวนะเราก็ได้เอาชุดมาเปลี่ยนด้วยนะครับมาแล้วก็ตกกลางทางกันนะพี่หนุ่ม
ใช่ครับผม
เปียกเลยทีนี้
ก็
ช่วงหน้าฝนเนี่ยเราถ่ายคลิปค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผม ก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็ฝนฟ้าร้องตลอดเลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยก็จะก่อไฟ ตอนนี้เนี่ยพี่หนุ่มบอกว่าเหมือนจะมีใครมานะ ใครมาอีกอะ ไหนพี่หนุ่ม นู่นเลย
คุณอาจารย์เขา
ฮะมาก็มาครับเพราะว่ายังสว่างอยู่เราเห็นชัดเจนเราคุยกันได้
ใช่ครับ
เราคิดว่าเราเนี่ยจะมาทำเตานะครับเนื่องด้วยความที่ว่าถ้ามีเตาเนี่ยมันก็จะอบอุ่นร่างกายได้นะครับเวลาเราก่อไฟนะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะตอนนี้เราค่อนข้างที่จะหนาว
หนาว
พี่หนุ่มเนี่ยบอกว่าเหมือนว่าจะไม่สบายเป็นไข้นะครับผม อ่าทำเตาเนี่ยมันง่ายตรงไหนก็คือเพราะว่าเรามีแผ่นพื้นอยู่นะครับผมเราก็แค่วางแล้วเอาเอ่อดินจากข้างล่างเนี่ยเข้ามาไว้ใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่ครับผม
อืมมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำเตาดีกว่าพี่
นะครับ
นี่อันนี้รองพื้น รองพื้นได้อยู่นะพี่
ได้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 
ได้นะ นี่แหละ เนี่ยพื้นมันรั่วเพราะว่า
ไม้มันผุ
ไม้ผุด้วย
เออถ้ามีไฟนี่ดีเลย
ดีดิหนาวหนาวเงี้ยมีไฟนี่แจ่มเลย
อืม ได้
ไอ้ดินที่มีอยู่เราทำดี
อ่าโอเค
ไอ้รับด้วยลมคมด้วยแรง อืมน่าหวังให้มันแอบยิ้มเลยอ่ะกูแอบมีไอ้สัตว์เอ้ย มีไม่ได้อ่ะ
มี
ทางแล้ว
อืมพี่โยนลงไปนะ
ฮะ
โยนเลยนะ
โยนอะไร
ถุง
อ๋อถุงมาโยนนะ
เทลงไปนะ เออให้มันเป็นชุดๆ เออนะ
อืม เวลาที่โหไฟไหม้ดีว่ะ อ่าเรียบร้อย โห ควันสุดยอด เราก็ได้ก่อกองไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำเตาเสร็จสมบูรณ์นะดูถ้าน่าจะมีมาตรฐานมากกว่าที่เคยทำมานะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะหุงข้าวกันก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผิดพลาดไปหน่อยนะฝนมาหนักมากๆแล้วก็หายไปอย่างไวเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามาแบบนี้นะจริงๆก็อยากจะให้ตกตลอดต่อเนื่องนะครับผมจะมาก็มาที่จะไปก็ไปนะอ่าและตอนนี้เนี่ยไฟของเราก็เอ่อติดดีเลยนะอ่ะมา
ครับผม
เรามาหุงข้าวกันดีกว่านะพี่นะ
ไม้ใหญ่ไหมเปล่า
ไม้ใหญ่ไปหน่อยแต่ว่ามันก็ได้
อืม
ไปไปหยอง
อย่าไปยัง โอ้รู้สึก อุ่นขึ้นเยอะเลยพี่
อุ่นขึ้นเยอะใช่ไหม
เสื้อผมนี่แห้งละ
ใช่เหรอ
เออจับดีๆแห้งเลย
เออ
พอมีฟืนรู้สึกโอเคขึ้นเยอะ
เนอะอุ่นขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ผมว่าต้มน้ำร้อนต้องใช้หม้อผมปะ
ว่า
อืมไปพี่
โอเคแข็ง
โอ้
โอ้ย เป็นไรพี่เด้อ
ลืมไปนะมันมึงทำไม่ได้
เป็นไร
อ้าวเมาเหรอ
ลืมไปว่าเนี่ยมันทำไม่ได้แค่วางหม้อเฉย
พี่ก็ พี่ก็เล่นเป็นคอนเทนต์จนได้ อืมมันไม่มีอะไรให้เล่นหรือเปล่าเนี่ย
ก็เหมือนทิมเลย
ตกไม่ได้เหรอพี่
หมดเลยนะ
พอดีอืม อืมหัวทิ่มเนี่ยหน้า หน้าลงไฟนี่แย่เลยนะ
โอ้โห ใครเห็นแล้วอายไปถึง ถึงไหนถึงนั้นเนี่ย
อืม ง่วงนอนเลยพี่
เอานอนดีกว่าอย่างเงี้ย
กินปุ๊บ <laughs> กินปุ๊บง่วงเลย
แปลนี่มันหมดอายุแล้วนะ
อืม ช่วงนี้กาแฟทำพิษนะ
ไปทำผิดต้องใส่หมวกหน่อย ต้องใส่หมวกนี้
ตอนนี้นะครับกับข้าวของเราเนี่ยสุกแล้วก็เรียบร้อยทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาทานข้าวในบรรยากาศป่าเต็งรังสบายๆนะครับผมก็ มันนี่ไม่น่าจะสุกแล้วนะครับเพราะว่าห่างจาก
นี่ไม้ไม้แล้วแถบหนึ่ง
มันห่างไฟ
มันห่างไฟไปนิดหนึ่งน่าจะสุกครั้งเดียวนะครับผมไม่เป็นไรครับรอไว้กินตอนช่วงค่ำๆเลย
ข้ามไงดู
น่าจะดีกว่า
ครับผมตอนตอนนี้ยังมีแสงก็กินอีกข้างที่สุก
ส่วน
ตอนมืดก็กินอีกข้าง
<laughs> กินอีกครั้งหนึ่งโอเครู้เรื่อง ครับพี่พี่อ่าช่วงเย็นเนี่ยก็ยังมีเสียงนกเสียงอะไรพวกนี้แสดงว่าป่าแถวนี้น่าจะอ่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ครับผม
แต่จุดนี้เนี่ยไปมาคนเดียว
ครับ
อ่าโซนตรงนู้นนะพี่มันจะมีปลวกอยู่
อ๋อไอ้ปลวก
อ่าอันนี้ขอเล่าให้ฟังเลยนะครับตอนผมมาคนเดียวเนี่ยมันมีคล้ายๆแบบเสียงเสียงเสียงร้องอะพี่
อืม
แต่วันนี้เรามากันสามคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาขอกินข้าวกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวมืดๆเนี่ยเราจะเดินไปเดินมาทำอะไรลำบากนะครับผม
ครับผม ครับ
ทำไปทำมาเดี๋ยวจะตกอีก ตกข้างเนี่ยสูงนะ <coughs> น่าประมาณหกเจ็ดเมตรอยู่
สูงสูง
ก็
อืม
ไม่เจ็บเท่าไหร่ก็น่าน่าจะจุกนะน่าน่าดูนะอืม
อืม น่าจะจุกแล้วทำหาโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้ให้อยู่
<laughs> มากินข้าวกันดีกว่า น้ำพริกนี่อร่อยนะแต่กินทีไรต้อง หนีบตลอดเลยกลางคืนเนี่ย เดี๋ยวทำหน้าอย่างนี้ไม่พอใจบอกได้นะ
อืม
แกงไม่อร่อยเหรอ
อร่อย
การญี่ปุ่น
<laughs> แกงญี่ปุ่น
อืม เป็นเหยื่อ
เราแมวเข้าชีวิต
โอ้ ก็ดี เราก็ยังโซอยู่อะ
และแล้วนะครับเราทั้งสามคนเนี่ยก็ทานข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมานั่ง นอนฟังเสียงธรรมชาติในเย็นนี้นะครับผมก็เราก็ได้ก่อไฟทางด้านนู้นแล้วอบอุ่นร่างกายนะครับผม
ครับผม
ใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่ครับผมอากาศดีมาก
บรรยากาศนี่โคตรดีเลยแต่พี่หนุ่มบอกว่าเหมือนจะไม่สบาย
อืม
นะผมมีพาราอยู่นะ
เริ่มดี ดีดีขึ้นตามลำดับแต่ก็แต่ก็ต้องกินยาดักไว้ก่อนนะครับ
อือฮึ
ครับ
ในยาอยู่ในกระเป๋านะพี่อยากกินอะไรบอกเลย
ใจเลยเจ๋ง
ด้านนู้นก็เอ่อ น้องเด่นนะฮะก็เหมือนจะไม่สบายเหมือนกันนะฮะ
ใช่ซับฟอร์ดมาไง
ตักฝนมานะครับผมนี่ตักฝนมาแต่หัวเหลืองเลยสงสัยฝนนะฝนกรดนะฮะ
ฝนเป็นพิษ
ฝนเป็นพิษนะช่วงนี้ฝนผิดปกตินะ ขนาดดูไบยังเป็นไงพี่
ฝนเอ้ยไม่ใช่น้ำท่วมแบบว่า
น้ำท่วมดูไบนะอืม
เป็นไปได้ไง
ยกเว้นบ้านเราเมื่อไหร่จะท่วมสักทีอยากให้ท่วมแล้วนะครับผม
โอ้ นี่ท่วมหลังห้วยให้ห้วยสะอาดขึ้นมาหน่อย
อืมจะดีเหรอพี่
ก็จะดีหน่อยนะ
อืม
ห้วยเสียแล้วตอนนี้ปลากำลังตาย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ปลาในห้วยกำลังตายเพราะน้ำแห้งเกินไปแล้วอุณหภูมิน้ำสูงขึ้น
อืม เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงปะเสียงเก้ง เนี่ยข้างล่างนู่นนะ เมื่อกี้เสียงโอ้โอ้เสียงเก้งนี่ฟังฟังง่ายเอ้ย ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวเก่งแล้ว
เก้งตัวนี้ไม่น่าจะใช่มั้ง
เก่งเลย น่าจะถูกแทงมากกว่าถูกยิง
เสียงแอ้วแอ้วเนี่ยน่าจะถูกแทงมากกว่านะ ยิ้มได้นะเพราะว่าไม่ไม่ได้มาเอ่อพร้อมกับเรานะครับผม
ครับผมถ้ามาพร้อมเราจะรู้เรื่อง
และ เหตุการณ์คนละเหตุการณ์กันนะโอ้โหกิ่งไม้ตกลงมานะน่ากลัวนะพี่นะ
น่ากลัวน่ากลัว
อืมแต่ที่ดิดมาก็คงจะเจอระหว่างทางแหละ อ่า โอเคเดี๋ยวเราขอเออนั่งนอนรับเสียงธรรมชาติแล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติในเย็นนี้นะครับผมเจอกันอีกที อ่าช่วงเย็นๆนุ่นเลยนะพี่
ครับผม
ก็อยากทำบ้างอะนะ
สวยเนี่ยอาจารย์ต้องไว้ที่ปลายไม้นู่นโทรศัพท์อ่ะ
เหรอ
ใช่ แล้วก็โอ้ย
โอ้
What the hell อ้าวเป็นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เราก็ อ่า
เป็นไง
โอ้หน้าจอแตกเลย
เอา สัมผัสได้หรือเปล่า
สัมผัสได้อยู่พี่โอ้ย ผมเนี่ยตั้งใจที่จะ เก็บภาพบรรยากาศช่วงเย็นนะฮะ แต่ว่า มัน <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหนึ่งนะฮะคอนเทนต์ครับผมคอนเทนต์ เอ่อกล้องโทรศัพท์ผมเนี่ย
คอนเทนต์นี้ไม่ไหวนะอาจารย์
อะไรนะ
คอนเทนต์อย่างงี้ไม่ไหว
กล้องโทรศัพท์ผมเนี่ยแตกหน้าจอนี้พังไปแล้วนะครับผมก็คงจะไม่ได้ถ่ายคลิปสักระยะหนึ่งนะฮะ อืม
ก็ นั่นแหละครับผมก็นี่คือ วิธีการและเทคนิคของเรานะครับบางทีก็มีการผิดพลาดบ้างครับผม <coughs> พี่นุ่ม
เออ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงอ่ะ
โอ้
ไม่นิดนึงก็มั่งเยอะเลยมั่งพี่
เยอะเลยอ่ะ
ยังไงเพื่อน
อืม แตกไหม โอ้
ไหน
โหเลย
ไหนดูดิ
เป็นไงพี่ ล้าวนิดนึงอะนะ
โอ้โห
โอ้
ดีนะที่ยังถ่ายได้อ่ะโอ้
อืม ยังพอถ่ายได้ อืม เฮ้ย ก็ต้องเสียตังค์อีกแล้วนะครับผม
อืมเจอตังอีกแล้วอืม
มันมันตกอ้อยสูงมากเลยนะเนี่ยเจ็ดแปดเมตรได้อ่ะ
ไม่ได้ ใช่ ไม่เป็นไรพี่ ก็เดี๋ยวลูกพิดิตเอ่อธนาคารเยอะ
อืม อย่างนั้นอีก
ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือจะมีหรือเปล่า
ดิดรับ ดิดรับผิดชอบไหม
ครับ
ดิดรับผิดชอบนะโอ้โห
ครับ อืม
ใจถึงปั๊มมากเพื่อน
อืมไม่ได้ไม่ได้ใจปั้มนะปั้มด้วย
ใจถึงเพิ่งตื่น
<laughs> ใจถึงเพิ่งตื่น
สวยดี
หัวจะได้อุ่น หัวจะได้อุ่นด้วย
อุ่นเลยอุ่นลังเลย
เรานอน แล้วก็หันหัวฝั่งนี้อุ่นๆเลยทีนี้
อืมอุ่นเลยอะทีเนี้ยจริง
อืม
สักพักหนึ่งเอ้าแม่ง
ๆไม่
อะไรกดไรเดอร์
ไม่ สักพักหนึ่ง
กด
หวยเอา
สักพักหนึ่งเอ้าไม่
อืม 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 พี่ได้ยินไหม
นี่นี่นี่เหมือนกันเหรอ
เหมือนเด็กกรีดร้องอะพี่ เนี่ยพี่ตรงตรงนี้มันมีมันมีปลวก ปลวกนะ
จบรูปที่อาจารย์บอกเย็นเนี่ยนะ
ใช่ใช่ผมมาคนเดียวผมได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยอ่ะ
ตรงเนี้ยน่าจะ
ใช่ใช่ เห็นไหม
อุ้ยอุ้ยระวังระวังนะพี่
อะไรพี่ นี่ดีนะเรามาสามคนนี่แบบยังอุ่นใจอยู่นี่ถ้ามา มาคนเดียวนี่โห เห็นอะไรป่ะพี่
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นนะไม่เห็นเลยเลย
แต่เสียงอะเบามากเลยนะอาจารย์ เพราะมัน
เฮ้ยพี่พี่
อะไรนั่น
เหมือนเด็กขึ้นมา
ไม่เห็นพี่นั่ง
เมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็น
มันโผล่มาตรงนี้เลยพี่ตรงตรงทางขึ้นนี่เลย
ใช่เหรออาจารย์
พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นจริงๆ
เออ โห ไม่มีพี่ไม่เห็นเหรอ
ใช่ว่าพี่ไม่เห็นจริงๆนะคือ ไม่ใช่ไม่เห็นพี่ไม่สังเกตพี่มองทางไอ้จอมปลวกนู่น
เออ
เหรอ
อืมไม่สังเกต
เนี่ย
ไม่มีเลยนะอาจารย์
โห คืนนี้ผมนอนตรงกลางดีกว่ามั้ง
เอาเอาที่สะดวกอาจารย์
เนี่ยผมมาคนเดียวเนี่ยมันร้องอีอยู่ข้างล่างพี่ ร้อง
มาเสียงมาจากไหนทางนู้นเลยเหรอ
ไม่ใช่มันมันมันมาจากไกลๆก่อนแล้วแล้วพอมากลางคืนนี่ผมนอนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
มันเสียงอยู่ข้างล่างอื้ออื้ออื้อ แต่เราอยู่ที่สูงก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าเราไม่ไม่ลงไปข้างล่างอ่ะ
ไม่ลงไปนะ
ใช่
จริงๆไอ้เสียงอีดีอีดีในหัวค่ำแล้วเราไม่ได้คิดอะไร
เหรอ
อืม ได้ยินครั้งสองครั้งได้ยินแล้วแต่ไม่ได้คิดเราไม่ได้คิดอะไรไง
เออทำไมแปลกวะ
ครับทุกคน เมื่อสักครู่นะครับเราก็ได้ยินเสียงที่ทำให้เราสามคนเนี่ย ถึงกับตกใจสะดุ้งเลยนะครับผม
ครับ
พอส่องไปเนี่ย ก็ไม่เจออะไรนะครับ
ครับ
หาต้นตอของเสียงไม่เจอนะครับผม
อืม
แล้วก็ในระหว่างที่ผมอยู่ตรง ระเบียงทางขึ้นนะครับ
ครับ
ตรงตรงหน้าทางขึ้นเลยแล้วก็ผมส่องไป ดูจอมปลวกนะครับระหว่างที่ผมส่องดูจอมปลวกเนี่ย
ครับ
อาจารย์เชนเห็นเงาดำๆคล้ายเงาเด็กนะครับ
อืม
อยู่ตรงหัวบันไดหรือหัวไอ้ตรงทางขึ้นนะครับ
อืมพุทธ
ซึ่งผมไม่ทันสังเกตนะครับผมไม่เห็น
จะจับพี่อยู่แล้ว ขึ้นมาจะถึงอยู่แล้วทักปุ๊บมันหายแวบลงไปข้างล่างเลยพี่
ใช่เมื่อกี้เนี่ยนะ ครับผมมันอาจจะนะครับอาจจะอันนี้
ไม่รู้ว่าพี่หนุ่มกับดิดเชื่อหรือเปล่านะ อืม
อาจจะเป็น สัมภเวสี หรือเขาเรียกว่าผีนั่นแหละนะครับอาจจะนะครับผมผมก็ไม่ได้ฟันธงสักทีเดียวนะครับผม
ก็
ก็ในป่าเนี่ยเรา มีโอกาสเจออะไรแปลกๆได้เสมอนะครับแล้วก็ เราตาฝาดได้เสมอนะครับผม
อืมอาจจะตาฝาดก็ได้
ครับผม
<coughs>
ก็เดี๋ยวเราสามคนขออนุญาตเข้านอนนะครับผมอากาศดีมากตอนนี้นะครับผมอากาศดีมากเดี๋ยวพรุ่งเช้ามาดูบรรยากาศที่นี่กันว่า
ครับ อืม
บรรยากาศดีแค่ไหนนะครับผม
อืม
เราสามคนขอตัวเข้านอนก่อนนะครับ
ครับผม ก็อย่างที่พี่หนุ่มพูดนะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะถ่ายบรรยากาศเช้าๆให้พี่ๆได้ชมกัน เด็ด
บ๊ายบายครับ
จุ๊บๆหน่อย ไอ้
อืมใจไม่ไหม้ระวังหน้าอยู่หัวบันไดอ่ะ
ระวังระวังหัวบันไดทางขึ้นพอดีเลยนะ ดีนะมาสามคน อุ่นใจเลย สวัสดียามเช้านะครับ ก็เช้าวันนี้เนี่ยพระอาทิตย์ส่องขึ้นมาแต่เช้าเลยนะครับผม บรรยากาศบวกกับลมพัดมาแบบปล่อยๆสบายๆนะครับผมเช้าวันนี้ ตอนนี้ก็พี่หนุ่มตื่นแล้วนะครับ ส่วนดิดนี่ยังไม่ตื่นเลยนะ
ครับผม
อืม
แต่ น่า
น่ะ
ติดใจบรรยากาศ
ติดใจบรรยากาศใช่ไหม <laughs> โอเคครับผม ยังไงพวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะเก็บข้าวของในเช้าวันนี้แล้วก็จะเดินทางกลับนะครับผม ส่วนพี่ๆคนไหนที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับชมคลิปของพวกเราทั้งสามคนก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม
ครับผม
ยังไงก็เจอกัน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เอ่อก็ดีเหมือนกันนะฮะที่เอ่อเจอในป่าเต็งรังในช่วงที่เป็นฝนตกนะฮะ
ครับ
ถ้าเจอในช่วงที่ไฟป่ากำลังมานะน่าจะได้รับผลกระทบอย่างมากเลยนะครับ ก็อยากจะบอกกับพวกเขานะครับว่าคือมันมีผลกระทบจริงๆอยู่ที่จิตสำนึกของแต่ละคนมากกว่านะครับเห็นไหมครับว่านี่ ขนาดต้นไม้แบบนี้เนี่ยมันก็ล้มแล้วก็เมื่อวานเนี่ยแค่ลมพัดเฉยๆนะลมเอ่อต้นไม้ก็ยังล้มเลยทั้งตัดทั้งเรื่องของสภาพอากาศที่ทำลายป่ามันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมหวังเออผมคิดว่าถ้าเราช่วยกันอนุรักษ์ป่าแล้วก็อนุรักษ์สัตว์ป่าน่าจะดีกว่านะครับผม อ่ะเดี๋ยวสัตว์สองตัวเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะปล่อยไปนะครับผมเพราะว่ามันยังไปเพาะพันธุ์ให้ขยายไป มีลูกหลานเยอะขึ้นนะครับผมก็หวังว่าจะไม่มีใครจับไปกินนะใช่ไหมพี่หนุ่ม
<laughs> น่าจะไม่มีใครกินหรอก
ได้ไม่มีใครกินไม่รู้จะกินท่าไหนด้วยนะคือตัวมันเล็กด้วยนะ
มันตัวมันเล็ก ใช่
อ่ะไปกลับบ้านกันดีกว่าพี่
ไป
ไปปล่อยทางไหนดีพี่
ก็
ใกล้ๆริมน้ำดีไหม
ได้ได้ก็ดี
อืม
ก็ลองห้วยนะ
เออ